สวัสดีจ้าเมนีมาพอ้กับน้องนิดน้อยนิดน้อยที่พาไปเบิงที่ดินจะสรรแปลงสวยเด้อจ้าติดถนนลังสิตนครนายกวิวเขาว,วิวถุงนาเด้อจ้าติดคลองพอมน,พน,นีพิกัดตรงนี้ตำบลพมนีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจ้าโครงการเดอะมาลลเชนหก ขนาดเนื้อที400ตารางวาถึง800ตารางวาเด้อจ้าโครงการทั้งหมดมี17แปลงจ้าราคาถูกตารางวาละ4,900บาทจ้าอากาศดีที่สุดเย็นสบายจ้าและราคาถูกที่สุดในบริเวณนี้จ้านามบ่อถ,ถว่วเด้อจ้าบรรยากาศ เยี่ยมปราสจากมลพิตรเจ้าหเมาะสำรับทียูอาศัยโคกหนองนาจ้าทําสวนไดเบิดตามใจชอบจ้าอ,อุดมสมบูรณ์จ้าเนือทีหนึ่งถึงสองลายเจ้าการพรัฒนาฟีเมียมจ้า ุดบ่อหลูกหัวใจเจสิบหตารางวาเด้อจา้าถมดินอัดแน่นพ่อปลูกบ้านติดถนนสาธารณะถึงสิบสองสิบหกเมจาลําล้างน้ำเต็มถุกบอ่อเต็มแปลงจา้าไฟฟ้าสามเฟจา้า ฟีคาโอนโฉนดขุดแดงจ้าสถานทีไก่เครี้ยงถนนลังสิตนครนายก1กิโลเมตรจ้าโรงพยาบาลนคะรนายกตลาดนคะรนายก3ามกิโลจ้ามามีนง2กิโลจ้าโรงเรียนนายลอยจอปรหกกิโลเมตรจ้าโลตัด บิ๊กซีซีถึงหากิโลเมตรจ้านัดช่มแปลงที่ดินโทษด,ดวนนิดหน่อยที่ดินสวยที่เบอร์092 428 7239จา้าจีว Do you w a n know It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me.